สวัสดีครับ เราอยู่ในเกม Free Fire นะครับเราจะมาเล่น
ในเกมฟรีไฟนะครับ
นะครับ
ปิดเสียงฟังแม่ง โอเคนะครับ ขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบไปนะครับ อุ้ยอุ้ย
กากว่ะ
พี่มีคน
ผมแค่อ่อย
ปากเงียบเงียบ เงียบมึงหันไปทางนี้มันสิมาทางนี้
ว้าย เนี่ย
เอาอันนี้หัวไหมอ่ะ หัวแล้วก็ออก
โอเคครับอุ้ยผมกลัวคนนะครับผมกลัว
โชว์หัวเลยปัน
หัวแตก
อยู่กับมึงนะโชว์หัวด้วย
โอ้
เมื่อกี้ฆ่าคน ยิงหัวแค่นัดเดียวเอง
อย่าขึ้นไปบ้านฟาร์ม เพื่อน้ำ
กูอาจะการไปหนึ่งแหละ
ใช้ดีเซิร์ต
แต่
น่าเสียกูยัง
เอ้ากูขึ้นไปซื่อๆเว้ย แล้วกูผิดหยัง ไปบนโรงงานไป
อย่าไปจับไม้เนี่ยมัน ดึงไม้ออกมายาวไปใกล้เอ๊ะมันงัดไป
ไก่พาขึ้นยังมือนี่
เฮ้ยเดี๋ยว
จับไม้งัดเข้าปากเลย
มันอมได้เหมือนกันนี่นะ
โอ้จัดปลาหลัด
บอกประหลัดลาออกแล้วบอกยังโทรมาบอกว่ากูเทพกูเทพ
โอ้โดน2-0แล้วเหรอปันออกหนึ่งคลิป
หาย เหมือนไรจะพูดจะ
ไหนบอกว่าจะมาโชว์ให้คนดู
โอ้ย
ว่ามึงโหดขนาด
โอ้ไม่
ปันโหดหรอ น้อยบอก
เก็บไปหนึ่งนะครับ
ผมเก็บไปหนึ่งแล้วครับหัวร้อนแล้วครับ
ปกติผมเก็บได้กี่ตัว
ศูนย์ ผมเก็บได้หนึ่งแล้ว
เขาบอกว่าจริงไม่มา
ตาย เนี่ยเน็ต แม่งอยู่นี่แหละกูสบาย แม่งโดดแม่งเลยโอ้ยเย้เย้จัง
ไม่ได้ปันมันดีใจเว้ยอย่าบังมัน
เรื่อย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  พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เป็นเหี้ยอะไร
คุณเก็บสอง
สเต็ปตั้งไอโอของปันน่ะนะพันเทพนะพี่เนาะสเต็ปตั้งไอโอเขาเรียกกัน
หนึ่งไหม
นี่สเต็ปตั้งไอโอ โอ้ยพี่แจ็คพี่แจ็คตายไหม ตายไหม โอ้ย แม่ง แม่ง แม่งจะตาย
มาปั๊มยาจนหมดเลย โคตรเลย
ปั๊มหมดไงปั๊มหมดไง ยาไม่มีไง ก็ปั๊มหมดสิเฮ้ย รอเลย เหลือกับใครเนี่ยกับพี่แจ็คกับเพื่อนเว้ย
เท่าไหร่แล้วแต้ม1-0แล้วปัน
1 2
1 2 1 2
ไปหน่อยให้มันหน่อยมัน 1-2
ผมไม่ไปสวยแจ็คนะ
พี่แจ็คระวังดาว
เก็บหมดคนเดียวอะครับ เด็กไม่ช่วยเลย อยู่แล้วเก็บ5น่ะนะ
โอ๊ย
ซูซูซู
skill มาแย่งกระสุนอย่างเกรียน
อะไรเนี่ย
ไปหลงซื้อเห็ดเกิน กับหมวกนะฮะ โอเค ไปหลบซ่อนดีกว่า ดาว ดาว
เหมือนการต้องเอาตอนไหน
แม่งซ้ำแม่ง
การไป
นี่การปานี แม่งดาว ตายเก็บสองสวย แม่มสวย
โอ้พี่เก็บ5
สี่เกมเหรอเออจริงเลยสี่เกม
อ๋อ4 เกมใช้เวลาไป7 นาทีแล้ว
อีกเดียวมันเหลืออีกสองคน
4 เกมเลยเหรอนานเกิน
อุ้ยสองคนว่ะ ไหวเป้าไหวเป้า
โอ้โหไอ้เหี้ยดักใต้สะพาน มึงก็เหี้ยเกิน
ไม่
ปันมึงแพ้มึงตาย
อุ้ยอุ้ยสามเหลือสาม What the fuck มาดักหลัง
รถที่มันสายมัน
วิ่งมาดักหลังเว้ยอยู่ดีๆวิ่งมาดักหลังนะฮะ อ่อยให้นะฮะ กูหัวร้อน กูหัวร้อนขึ้นมามึงตาย
ผมจะไม่ซื้อเกาะนะครับเดี๋ยวผมโดนซุ่มยิง ตอนนี้ผมจะมาสายเป็นสายซุ่มเหมือนกันนะครับ
มา แม่ง
ปันซื้อไอ้วอลให้พี่หน่อย
ระเบิดกับไป เอา ไม่มีไอ้วอ มีแต่ระเบิดเอ้ยระเบิดกับไอ้วอเหรอ โอ้เอากี่ลูกพี่แจ็ค
เอาลูกเดียว
ลูกเดียวเหรอไอ้วอลูกเดียวระเบิดล่ะ ลูกเดียว
ลูกเดียว
ใช่ไหม
อืม
ลูกเดียว โอเคปะ ระเบิดล่ะ โอเคปะ เอาหัวร้อนแล้วอ่ะ
มันขึ้นบ้านสองชั้นเหรอ
เฮ้ยด่านนี้ชอบ ไม่มีวัน กูไม่มีวันดาว
อืม
ตาย เขาให้ดาวเราจีบหาย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหลง
ไอ้ปัน
โอ้มีแต่คนตายก่อนน้องปานน่ะ ตายก่อนน้องปานอีก
พี่ยังไม่ตายพี่ดาว ไอ้ปันมึงนอนทำไมวะ
โอ้ เอาไปหลงนอนอ่ะไปหลงนอนนะ มาต่อ บาย